มาสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดนะครับ ยู พี ดี แล้วคือผมเคยเล่นมาก่อนแล้วไง ก็เลยแบบ easy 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 ทุกคน เดี๋ยวทุกคน พลังงาน สี่พันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ค่าไป สวัสดี ฉันคือนูบ นั่นแน่ เงินอีกละ นี่เราได้เป็นอันนี้ ฟันฟัน นี่นี่นะ เฮ้ย เดี๋ยวจะเล่นตัวออมไม้ก่อนนะ เอ๊ะ เออคนผมได้เพื่อนพ้องแล้วหนึ่งคน เออน้อง น้องใช่คนไทยปะ รับไม่ได้อ่ะเพื่อนเต็มขอโทษที ไม่ อ้าว อ้าว ได้นะได้นะ ได้นะได้นะ อ้าโยนก็ไม่โดน ติ๊บ กำลังก็จะบอกว่า sorry เลย อ้าว เฮ้ยเจอใครวะ ปิ้ว ระเบิดไดนาไมต์ เฮ้ย ปูม <laughs> ทำอะไรไม่ได้หรอก เฮ้ย คือว่ามีคนเดียวเหรอ เต็ด เอ๊ะ ใครทำอ่ะโอ้ย นั่ง <laughs> บาปกรรมตามทัน บาปกรรมมันมีจริงโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยไปละบ๊ายบาย ปุ้มเอ้ยเอ้ยโดนได้ไงโดนได้ไงเฮ้ย เฮ้ย เอาตบของแท้ เฮ้ย โอ๊ย ไม่โดนเลย ตุ่ม ช่าเออ บูม ตุ่ม เละตุ้มเป๊ะเละตุ้มเป๊ะโอ๊ยโอ้โห มาทันเวลามาทันเวลามาทันเวลาพอดีเลยนะแกอ่ะเอ้ย เอื้อ นี่มันสุดยอดไปเลย ทำตัวเองตาย เอ้ย เอ้ยแมลงสาบ กระโดด บูมเอ้ย นี่ทุกคนเอ้ยเอ นี่นะ ตูม เอ้ย เชื่อ เออแกเจอฉันแน่ไอเบคอน แกเจอฉันไอเบคอน แต่ก่อนที่จะฆ่า เฮ้ย ไม้หลบว่ะ เอ้ยไม่โดนได้ไงวะ เออ เอ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย ทุเรศ เอ๊ะ เฮ้ยเก่งแล้วเหรอ นี่นะ โอ้โอ้ดูสกี้ ไปละบ๊ายบาย ตุ้ม ตัก โดนไหมไม่โดน นี่นี่เป็นไงโดนปะไม่โดน ไม่โดนสักคน What the เฮ้ย ตูมเอาไหมเหรอเอาไหม ปิ้ว ตอนนี้ The Strongest Update ยังเนี่ยจะได้รีวิวแล้ว ปิ้วเว้ย เว้ยแดดเก่งนะเราอะ ใครอีกแล้วเนี่ย อ้าว เฮ้ยแกทำไม ต้องเจอออมไหม ติ๊ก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 ตุ่ม ไม่โดนใครสักคนเลยอีนะเฮ้ยเครื่องบินระเบิด เฮ้ย เฮ้ย
เริ่มเรียก ไม่สงสารเขา
โอ้ย
อืม
ตูม
ไม่ไม่กินน้ำ อืม ไม่ค่อยกินอะไร อืม
โอ้โห รีเสิร์ช
โอเคค่ะ
เออ แกอีกแล้วนะ โอ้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 
ไม่รู้ติดอะไร อืม
ไป
มันก็ไม่ค่อยรู้สึก อืม อืม อืมดูตัวดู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  นะ ไม่ใช่แค่สินค้าเขาที่สองที่คิดว่าเราเอาชนะแบบ
เฮ้ย ตุ้ม
เออ
หนึ่งในนั้นต้องมีคนเดียว
อืม ที่พูดห้ามสูงอะไรเขา
เอ้ย
เขาเก่งด้วยซ้ำทีจริง
ฆ่าได้สองคน ใช้ออมไม้ดีกว่า
ๆ
นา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 
พูดรู้ตัวว่าเป็นคนพยายามสูงสุด
ออมไม้ ปูม หรือว่าใส่ตามะวะ อุ้ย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 อะ เออเออไม่นะ
ยังไงก็จะรู้สึกได้
โอ้ย อ้า ใครตีเราเนี่ย ความสามารถเริ่มต้น มีคนตีเรา อุ้ย โห อาได้เงินได้ไงอะ
เจ็บช้ำ
ดันมาแล้วก็ตี ออไหม ไม่โดนใครเลย นี่แน่ เป็นไงเสร็จแล้วเฟี้ยว
อืม
นี่แน่
อืม
เอา อีกละ โอ้ยโอ้ยห้ามไปใกล้ มาดิออมไม้ปะทะออมไม้ไฟอ่ะ
อืม
ดูซิว่าใครจะ เออ เกือบไปละนี่แน่ออกไปซะ
อืม ทำให้เดียว
ไปละ
อืม
เอาไหม
ได้
ไปละ
อืม
เวีย
บอกว่า
ปิ
ใช่
ว เฮ้ย นั่นนั่นนั่น นั่น เอาไหนดี อันนี้ก็ น่าจะได้ โอ้ยโอ้โอ้ แง่ ปิ้ว เจ็บไหม เนี่ย
อืม
ใครตีเรา ลงไปซะ
ไม่ถึง
ความตายโอ้ย ทำไมต้องเป็นเราตลอดเลย
อืมอืมอืม
ความตาย
อืม ไม่เหรอ อ๋อใช่ดูดูดู อืม อืม ไหนที่ไหน อืม
ตายคู่ โอเคทุกคนไม่มีอะไรมากละ บ๊ายบาย
อืม
เดี๋ยวก่อนนะขอดู เดี๋ยวต้องเก็บก่อน ยังไม่มาอีกเหรอ โอเคทุกคนประมาณนั้นแหละบ๊ายบาย
ชอบเอสเป็นสอง
นี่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  นี่นี่นี่
ดูอะไรอยู่จ๊ะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
อืม สี่
โอเคทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย